ผักของเราโตแล้วค่ะ สด กรอบหวาน อร่อย
โครงงานอาชีพ เรื่องผักไฮโดรโปนิกส์
ผู้รับผิดชอบโครงงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีคุณครูโสภาแสนกล้า และคุณครูนกเขียนบุญอ่ำ เป็นครูที่ปรึกษาของโครงงาน ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันผู้บริโภคให้ความสนใจกับอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น ผักไฮโดรโปนิกส์จึงเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ได้รับความนิยม เนื่องจากเป็นผักที่ปลูกโดยไม่ใช้ดิน ใช้น้ำ และสารอาหารแทน ทำให้สะอาดปลอดภัยจากสารเคมี และมีคุณภาพ การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ยังเหมาะกับผู้ที่มีพื้นที่จำกัด เช่น ในเมือง หรือชุมชนที่มีพื้นที่เพาะปลูกน้อย อีกทั้งยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรน้ำและดินเมื่อเทียบกับการปลูกแบบดั้งเดิม โครงงานนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อศึกษาวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์อย่างถูกต้อง และนำไปพัฒนาอาชีพให้กับนักเรียนและชุมชนได้
วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์หรือพืชไร้ดิน สอง เพื่อลดปัญหาการใช้พื้นที่จำนวนมากในการปลูก สาม เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตร สี่ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางสารอาหารและลดสารพิษในผัก ห้า เพื่อพัฒนาพฤติกรรมของนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เกิดความตระหนักสำนึกในคุณค่าอาหาร และมีสุขนิสัยที่ดีในด้านโภชนาการ หก เพื่อให้นักเรียนสามารถปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกส์และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ วัสดุอุปกรณ์ในการปลูก หนึ่ง กล่องโฟม สอง ถาดใส่ฟองน้ำเพาะเมล็ด สาม ฟองน้ำสำหรับเพาะเมล็ด สี่ เมล็ดพันธุ์ผัก ห้า สารละลายธาตุอาหาร เอ และ บี หก ไซลิงใช้ตวงปุ๋ย เจ็ด ถ้วยปลูก
ขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง การเตรียมโรงเรือนในการปลูก เราจะใช้โรงเรือนขนาด หกคูณเจ็ด เมตร สูง สาม เมตร โครงสร้างใช้เป็นเหล็กกล่อง ด้านบนใช้แผ่นพลาสติกใสกันฝน ด้านล่างใช้สแลนกันแดด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และด้านข้างใช้มุ้งกันแมลง
สอง
การเตรียมต้นกล้า เมล็ดพันธุ์ที่ใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ผักตระกูลสลัด เช่น ผักกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก ผักคอส บัตเตอร์เฮด ฟินเล่ หรือผักอื่นๆที่เราสามารถนำมาปลูกได้ ขั้นตอนการเพาะเมล็ด ใช้ฟองน้ำที่ใช้สำหรับเพาะเมล็ด แช่น้ำ บีบนวดให้ซึมเข้าฟองน้ำจนอิ่ม หรือแช่น้ำไว้ประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นให้เราใช้ไม้ที่มีปลายแหลม จิ้มเมล็ดผักทีละหนึ่งเม็ดลงรู จนครบทุกรู ในฟองน้ำหนึ่งแผ่นจะมี เก้าสิบหก รู หลังจากนั้นใช้น้ำฉีดพรมบนฟองน้ำอีกรอบ แล้วนำไปเก็บไว้ในที่มืดที่อากาศไม่ค่อยร้อน
สองถึงสามคืน
เมล็ดผักจึงเริ่มงอกให้นำออกมารับแสงแดดในช่วงเช้า สาม ขั้นตอนการให้ปุ๋ย ปุ๋ย เอ บี ที่เราใช้คือแบบผง ซึ่งต้องนำมาผสมน้ำเพื่อเป็นหัวเชื้อก่อน ปุ๋ยขนาด สิบ ลิตร เติมน้ำลงไป สิบ ลิตร แล้วเทส่วนผสมธาตุอาหาร เอ ลงไป คนให้ละลายเข้ากันหมด แล้วกรอกใส่ขวดเอาไว้ ปุ๋ย บี ก็เช่นกัน ให้เราเติมน้ำ สิบ ลิตร เทส่วนผสมของปุ๋ย บี ลงไป คนให้เข้ากันแล้วนำมากรอกใส่ขวดเอาไว้
เมื่อต้นกล้ามีอายุได้หนึ่งสัปดาห์ เราเริ่มให้ปุ๋ย เอ บี ในอัตราส่วน สามซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร โดยเลี้ยงอนุบาลไว้ในถาดจนกระทั่งอายุครบ สอง สัปดาห์ จึงนำไปลงแปลงปลูกได้ สำหรับแปลงปลูกผักของเรา เราใช้กล่องโฟมขนาด สามสิบแปดคูณเจ็ดสิบเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งมีความจุ สามสิบเก้า ลิตร ก่อนใช้งานต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำถุงพลาสติกขนาดเท่ากับกล่องโฟม มาคลุมด้านในเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึม จากนั้นเติมปุ๋ย เอ บี ลงไป โดยใช้ปุ๋ย เอ และปุ๋ย บี ชนิดละประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซีซี เริ่มจากเทปุ๋ย เอ ลงไปก่อน แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมปุ๋ย บี ลงไป และคนให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อเตรียมสารละลายปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ปิดฝากล่องโฟม โดยฝากล่องโฟมจะต้องเจาะรูให้เหมาะสมสำหรับใส่ต้นกล้า จากนั้นนำต้นกล้าที่ได้ใส่ลงในถ้วย ต้นละหนึ่งถ้วย แล้วนำถ้วยปลูกที่มีต้นกล้า ไปใส่ลงในรูของแผ่นโฟมที่เตรียมไว้ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการปลูกเบื้องต้น หลังจากนั้นคอยสังเกตการเจริญเติบโตของต้นกล้าเป็นประจำ โดยตรวจสอบว่าผักเจริญเติบโตตามปกติหรือไม่ และเช็คระดับน้ำในกล่องโฟม หากระดับน้ำลดลงมาก ให้เติมน้ำที่ผสมปุ๋ย เอ บี ตามอัตราส่วนข้างต้นลงไป เพื่อให้สารอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้า เมื่อต้นกล้าอายุประมาณ สี่สิบห้า วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อนำไปรับประทานหรือจำหน่ายต่อไปได้
Wow. สรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รู้จักการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก สามารถรู้วิธีการปลูกตั้งแต่การสร้างโรงเรือน การเพาะเมล็ด ตลอดจนการดูแลรักษาจนถึงการเก็บเกี่ยว เพื่อนำไปรับประทานและจำหน่าย โดยการลงมือปฏิบัติเองตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นสุดท้าย นักเรียนเห็นคุณค่าของการปลูกผัก และได้รับประทานผักที่ปลอดภัยไร้สารพิษ ทำให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี และยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเป็นอาชีพเสริม หรือเป็นอาชีพหลักได้
เพื่อนๆมาดูผักของพวกเราเร็ว
ไหนๆเขาดูด้วยงั้นเรามาดูน้ำกัน
อุ้ยน้ำเรายังเต็มอยู่เลยของเธอล่ะของเราก็เต็ม
ของเราก็เต็ม
งั้นเรามาดูหนอนกันไหมว่าแต่ละต้นมีหนอนหรือเปล่า
ของเราไม่มีอ่ะ
ของเราไม่มี เราก็ไม่มีเหมือนกัน
เพราะอะไรหรอ
เพราะเรามีมุ้งป้องกันแมลงไง อ่าผักของเราเนี่ยได้สามสิบวันแล้วนะ
อีกสิบวันเราก็จะได้กินแล้ว
เอ๊ะ